สวัสดีทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่ตามดั้มซิ่งฮะ เดี๋ยวเรามาอยู่กับ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด คันนี้นี่เข้าปีที่ห้าแล้วครับ ส่งงวด หกปีนะครับ เหลืออีกปีหนึ่งนะครับ แต่คันนี้นี่ ไปออก เองครับไม่รู้เรื่องนะครับ เลยได้รายเดือนครับ โอ้ จ่ายเกือบไม่ไหวครับรายเดือน ไม่ได้นะครับ แกเลือกผิดครับเลือกเอารายเดือนนะ ปกติก็จะจ่ายแต่เป็นรายปีอะ ฮะ คันนี้นี่ขับเคลื่อนด้วย สี่สิบดีกรีครับ รถจะแรงนิดหนึ่ง ตาเกต้องมีติดขวดไว้นะครับ หลังเบาะนี่ต้องมีนะ งั้นรถไม่แรงครับ ถือว่าเก่งนะครับหาเงินส่งงวดได้นี่ไม่ไม่ธรรมดาครับรายเดือนด้วย นาแบบนี้นี่ถอยเอาเลยนะ วิธีรถแรงครับ เดินหน้ามันเสียเวลา ถอยหลังเอาอย่างนี้แหละ นาตรงนี้นี่สิบแปดไร่โอ้โห ตาไถคันเดียวนี่วันหนึ่งครับ เต็มเต็มเลย นาเล็กมากครับ วิ่งหนึ่งนี่ประมาณ หนึ่งงานก็มีครับสองงานแล้วแต่นานะ ถ้าได้นี่ สองนาหนึ่งไร่ก็โอเคครับ อันนี้มันเล็กถือว่าเล็ก บางนาก็เล็กมากนะ แต่ตานี่ก็จวดมากครับ พลังสี่สิบดีกรีนะ ก็อาจจะแรงครับ ใบผานี่ใช้ได้ห้าปีว่าถือว่าทนมากครับ ไถรับจ้างเลยนะคันเนี้ย แต่คานหน้านี่ หลวมหมดแล้ว ไอ้ตรงฝาด้านหน้าครับ ก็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  ขึ้นคันนาทุกทีครับ พอดูแต่รถเก่านะครับ <laughs> รถหกเจ็ดปีนี่ คันหน้านี่อาจจะหลวมได้นะ ไม่จำเป็นอย่าขึ้นทุกรอบนะครับ ขับรถไถ ขึ้นเฉพาะเอามุมอะไรเนี่ยขึ้นได้ครับ กระทบคันหน้าเรื่อยๆนี่คานหลวมได้นะครับ เฟืองไรหมูรูดแน่นอน อยู่อย่างนี้แหละครับพอดีนะ ไม่ต้องขึ้นหรอก ถ้าเป็นผมนะจะไว้ อย่างละสามรอบครับสามรอบตอนนี้สามรอบโอ้ตะเกไถกับอันนี้กันหมดแล้ว ไม่ต้องเก็บฝั่งนี้ก็ได้ ไม่มีสูตรตายตัวครับ เออก็ก็ก็สายบู <laughs> วิธีรถแรง แต่เป็นโรงมันอย่างนี้นี่ เก็บข้างยากนะครับรอบเดียวอาจจะไม่ได้นะครับข้างกันนา ถ้าไถรอบสองนี่ก็ลึกไปเลยนะครับ อันนี้ดีที่มีมีหญ้าครับหมดเลยพอดี ถ้าหญ้านี่ต้องสามรอบสองครับ อู้สวยงามมาก นึ่งรถเรง สมัยนั้นนี่ขนาดรถไถก็เดินตามแกยังแรงเลยครับ ตานี่แรงสุดแล้ว จวด ถือว่าแกไถได้เนียนอยู่นะ ถ้าข้างต้นไม้นี่ถ้าเป็นผมนะครับ อันนี้ลึกแล้วนะผมจะไถกลบเข้าเลยนะครับนี่ กลบเข้าตรงไม้นะครับเพราะไถออกหลายรอบแล้ว มันลึกหมดแล้วครับเนี่ยตรงนี้ ข้างโคนต้นไม้นะ เออมิดผาน มิดซิลี เอาเดี๋ยวคลิปนี้ฝากไว้นี่ครับ